นะครับตอนนี้เราจะเปิดฝานะครับ เปิดฝาหม้อน้ำนะครับ เป็นหางปลาอยู่ข้างล่างนะฮะตอนนี้ผม ได้ทำสายนะฮะน้ำประปามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้กันฝุ่นกันละอองนะฮะตะไคร่ที่เกาะอยู่กับแป๊บนะครับ ตอนนี้เราจะมาดู กันนะครับว่า ตรงนี้นะครับมันจะมีหางปลาอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ แต่ระวังจะร้อนนะครับ เราก็ระวังคายออกนะฮะ แล้วปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะฮะ โอเคครับ เปิดได้เลยนะ นี่ครับ น้ำจะ นี่ครับวิธี คายน้ำทิ้งนะครับ